อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยนะผมมา ซึ่งวันนี้เราจะเราจะทำการเล่นสี่สี่กันบ้างนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะไปลุยเลยละกันนะครับผมแล้วผมจะกดไปทีมทำไมวะเนี่ย เออไม่เล่นแรงใหญ่นี่หว่า โอเค ผมพยายามมาห้าครั้ง เอ็ม วี พี สองสังงานสามสิบสาม ไป พร้อมลุยครับผม ผมจะเลือกแต่สายฟ้าฟาดนี่แหละ เพราะมันจะได้สกิลทัศยามานะผม เออนะผมแต่ถ้าเลือกหนึ่งจะได้เปลี่ยนเป็นโคโน่เปลี่ยนเป็นอะไรแทน แบบนั้นอ้าวเพื่อนกูยังไม่มาอีกเหรอ เออมาแล้วมาแล้วโอเค ตกใจกูนึกว่าจะไม่มา ไม่มานี่เสียเวลาแล้วนะนะครับผม โอเค ไปแล้วผมอ่ะมาสลับให้มันเป็นอันนี้ซะงั้น เอ้ยไปดูไปดูใจเย็นก่อน โอเค ไปครับผมทีมนั้นมันแรงอะไรเอ้า ทำไมตอนนี้มันไม่บอกแรงวะทุกคนปกติเมื่อก่อนมันบอกนะ เออโกสามอ๋อโกสามทั้งสองฝั่งนะจะบอกไปข้างบนแทนนี่หว่าเปลี่ยนใหม่ เพิ่งสังเกตนะ เพราะเมื่อก่อนผมจะดูแรงตลอดเนี่ยแบบ แบบทีมผมทีมนู้นจะมีแรงอะไรบ้างนะ โอเค ไป ที่กบาล อุ้ยเชี่ย ระเบิด แต่ไหนวะ ไปเพื่อนฝั่งไหนนะเพื่อนกูตายแล้ว เออ เอามึงนั่งทำไมอ่ะ ยิงดิยิงดิ อยู่ข้างหลังมึงแหละ เพราะว่านี่ดาวเนี่ย มันอยู่บนมันอยู่บนเพื่อนมันอยู่บน โอเคพันแพ้ก่อน มันอยู่ทางบนไม่รู้มันลงมาหรือยัง อือฮึเพราะว่านั่นโดนยิงแน่เลย มันมีใครเห็นตัวข้างบนยังเนี่ย ดูว่าตัวข้างบนโดนไปแล้วเหลือตัวข้างล่างแทนอ๋อข้างบนข้างบน ใช่อยู่ข้างบนจริง ดูตัวนึง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สวยเออเก็บสามเชดโคตรตึงถูกใจให้หน่อยนี่ สวยเพื่อนสวยเพื่อน โอเค มาผมลุยต่อ รอบนี้ใช้ทอมสันดีกว่า ทอมสันมากกว่าไป โอเคเมื่อกี้คนไหนนะที่ชนะนี่ชมพู่พีทีนะผม ไม่ชุบชุบพีทีอ๋อเมื่อก่อนชมพู่พีทีอะไรกูเนี่ย ชุบพีทีนะผม โอเค รอบนี้ผมคิดว่าจะบุกเลยนะ อืม ขี้เกียจรออยู่ข้างหลังแล้ว อือฮึ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูดาวแล้วหนึ่ง มีใครอยู่แถวนี้ไหม ไม่มีใช่ปะ โอ้โหเพื่อนกูดาวไปสอง ตัวหนึ่งจะตายแล้วตอนนี้ บาย ตอนนี้มันก่อนแถวนี้อาจจะมีโอกาสมีอยู่ อือฮึ ไป ล่วง วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน อืมสวยกับบานด้วย อืมสวยเก็บสามตึงๆครับผมงานนี้ทำศพแม่งนี่ <laughs> โอเคเราได้ เอ็ม วี พี เว้ย อ่าเลเวล skin level สามมาแล้ว รอบนี้ผมขอใช้เป็นเอ่อลูกซองไม่ดีกว่า เอาไว้เป็นปืนระยะประชิดหน่อยนี่คำสั่งก็ใช้ได้นะแต่ว่า ลูกซองอาจจะใช้ดีกว่าสายใช้แบบระยะไกลๆหน่อยที่ลูกซองยิงไม่ค่อยถึง โอเค แรงโกสามทั้งสองฝั่ง ผมว่าขอให้เพื่อนขยับทุกคนตอนนี้ขยับแน่นอน โอเค ไปเลย ใช้ทัศยะพุ่งเลย มาทางนี้มาทางนี้ ดาว อุ้ยเอา โอ้เรายิงได้ไงวะ อุ้ย นิดเดียว เออเพื่อนไปไหนวะ ไม่รู้ว่ะหายไปไหนมันก็ไม่รู้ เอ้า มันอยู่ข้างๆมันก็มีนะเฮ้ย ตรงนู้นน่ะยิงดิโอ้ย แม่งเข้าหัวแต่เสือไม่ตาย เฮีย เออดาวแล้วอ๋อมันมีโซเนียใช่โอเคชนะด้วย yes แต่กูไม่ได้ skill เลย <laughs> นะครับผมไม่ได้ skill เลย อ่ะ รอบนี้ ปืนอะไรดีนะ เอ็ม เอ ซี ดีกว่ามา แล้วก็ไอวอลมาสองลูกเห็นมาหน่อย จัดไปครับผม รอบนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวไปข้างล่างดีกว่านะเอ๊ะหรือขึ้นข้างบนดีขึ้นข้างบนดีกว่า เพราะว่าพวกมันอาจจะขึ้นมาอยู่เหมือนกัน บางที แต่ว่าผมจะขึ้นมาอ้อมๆหน่อยนะ เฮ้ยไม่ดีกว่าขึ้นตรงๆก็ได้นะครับผม ตรงๆจะพอเห็นศัตรูอยู่ เดี๋ยวผมเข้ามาตรงนี้ นี่ อ๋อไม่เห็นมาเลย ปึ๊บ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 อิ้ว กระบาลความเต็มแน่นอนเมื่อกี้ เกินไป สุดเกิน ปึ๊บจัดไป เพื่อนรู้ไหนอุ๊ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า อือฮะ เออนั่นแหละนั่นแหละสวยดิโซเนียแล้วยังไงไม่ชนะมันจะอยู่ทำไมแล้วเนี่ยเออนั่นแหละของจริง เออเพื่อนกูของจริงเอ้า อ้าวยังไง ยังไงเพื่อนอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ปึ๊บดูขอดูคนนี้หน่อย คนนี้ก็ได้เอาคนนี้แล้วกัน นู่นเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนู้น มึงวิ่งไปยิงเลย มึงโยนไปทำไมมันไม่ถึงอยู่แล้ว โอ้ มันก็ออกไปยิงสิ เออดาวเออกูรู้แล้วทำไมเพื่อนกูถึงไม่ออก โอเค สองต่อสามเว้ย ทีมผมเหลือสามทีมมันเหลือสอง โอกาสชนะมีอยู่เออดาวอีกหนึ่ง ดาวอีกหนึ่งอ้าวเหลือตัวเดียวแล้วมา สุดท้ายสุดท้ายเพื่อนเอาชนะเออสวยชนะครับผมมา ลุยต่อดิครับรออะไร เอ้า นั่นไปกดโดนออกอีก เออมันจะกดเล่นเล่นต่อสักหน่อย โอเคเป็นอันดับสองอาจจะขึ้นโกไอวีละ อีพีนี้เอ้ไม่ใช่เลยซีซั่นนี้ก็น่าจะดันสักหน่อยแล้วกันนะผมเออ ดันแบบอันเนี้ยแรงนี้สักหน่อย อืมส่วนซีซั่นหน้าก็ไม่แน่ใจว่าจะดัน ส่วนเดี๋ยวผมก็อาจจะดันสี่สี่ไปแล้วกันทุกวันแรงใหญ่จะรีอะถ้าแรงใหญ่รีเมื่อไหร่ผมก็ค่อยเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเล่นต่อนะผมอืมโกไอวี มาโกไอวีทั้งสองทีมเลยเหรอเดี๋ยวผมโกสามเลยนะ เออรำเต็มแล้วไง โอเครอบนี้ผมจะเลือกเป็นปืน ยู เอส พี นะเพราะว่าคิดว่า รอบนี้น่าจะได้บุกเลยนะครับผม คิดว่าคงจะได้บุก ไป let's go เออผมว่าจริงๆเล่นสี่สี่เนี่ยผมน่าจะเปลี่ยนนี้เป็นอันนั้นแทนนะที่มันจะได้คาตานะฟรีอ่ะเฮ้ยดิ เปลี่ยนดาวตามเกมเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าเกิดเล่นตอนนี้จบว่าจะไปดู ตอนนี้จบคลิปจบพอดีเนาะเออจบพร้อมกัน อืมสวยอุ้ย อู้เพื่อนเพื่อนไหวนะฮะ เออโอ้โหมันตายก่อนเฮ้ยเพื่อนมาออกไปยิงก่อนดิ นั่นแหละนั่นแหละยิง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  ช่วยกันยิงก่อนไม่ช่วยกันยิงก่อนตอนนี้ อืมโอ้โหโดนระเบิดลงมาเออ ชนะเลยอะโคตรตึง โอ้โห สวย สวยเพื่อน มารอบแรกก็ใส่ๆไปก่อนเลย รอบสองเดี๋ยวผมจะขอใช้เป็น เอ เค แล้วกัน ก็บุกขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม ก็น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละเพราะว่าฝั่งนี้ก็น่าจะมีคนมาเยอะ นะครับผมตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปมีใครจะไปกับกูไหมเพื่อนไปกูหน่อยเออ ดักเป็นตุ่ม ผมไม่ผมก็เดี๋ยวนี้นะ Free Fire ชื่อแต่ละตัวนี่ไม่ปกติสักตัวเฮ้ยใจเย็นดิ มันจะขึ้นมาทำไมล่ะ เออ โอเคโอ้โหพุ่งตามเพื่อนทีเดียวเกือบทัน ถ้ามีใครโผล่มากูยิงอะ ใครโผล่มากูยิง เอ้ยดิเย่ โอเค อืม มันมีโอกาสอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูก่อน โอ้โห กระบาลสองต่อ อุ้ยเรียบร้อยจัดสองเว้ยสวย หูแบบกระบาลแบบสองต่อรัวๆเออ เอ็ม วี พี เว้ย มา เอ เค นี่ของจริง เนี่ยผมชอบด่านนี้เพราะอย่างนี้แหละ นะผมงั้นหาง่ายมากกระโดดแล้วแบบปาดเลย แบบปึ๊ดโดนแน่ รอบนี้เราเอา เอ็ม พี ดีกว่าเพราะว่า รอบนี้น่าจะเป็นเน้นบุกแต่ว่าไกลๆหน่อยผมก็ ให้ใครซื้อให้ผมอ่ะแต่ถ้าไกลๆหน่อยผมก็จะใช้เป็น เอ เค เพราะว่า เอ็ม พี ยิงไกลมันไม่ค่อยแรงนะคน เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า ไป หืม ไป เราจะขอมาตรงนี้ก่อนนะ เพื่อนกูมาช่วยมึงแล้วโอ้ กูมาตายชัดๆเลย อะไรวะเนี่ยอยู่ดีมันมันอยู่ดีว่ายิงผมเอ้ยอีทีนั้นก็ดาวสองเว้ยเออนั่นแหละเท่ากันแล้วตอนนี้ นั่นแหละโอ้เท่ากันพอดีเลย สองสองดูเพื่อนคนหนึ่งหน่อย โอเค เพื่อนยิงเลยยิงเลย อยู่บนนั้นอยู่บนนั้น ไปยิงต่อเพื่อนยิงต่อ ยิงโอ้โหเต็มเต็มกระบาล สวย ชนะเหมือนเดิม นะผม หนึ่งดาวเป็นตึงฉัน เอ็ม วี พี เฮ้ยเกลียดชื่อมึงแล้วแบบโอ้สุดยอดมาก ใครทักมาอ๋อปิ๊กอายุสิบ เขาเล่นนะมึงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างนะจ๊ะกูเล่นตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก็เอาให้ชนะก่อนถ้ากูเลิกเล่นกูก็ตาย นะครับผม เอ้ยขอบใจเพื่อนใครซื้อให้ผมอีกแล้วเนี่ยเออ ไป ไปรอบนี้ก็น่าจะบุกแหละเพราะว่ามีแต่ เอ็ม พี เอส รอบเนี้ยให้ เอ็ม พี ห้า นะ เมื่อก่อนผมเห็นห้าเป็น S อ่ะเออ ผมก็เลยถนัดเรียก เอ็ม พี เอส อ่ะไม่ค่อยถนัดเรียก เอ็ม พี ห้า เท่าไหร่ อืมนะครับผม ถ้าพวกมันมาผมก็ เออ เอ็ม พี ห้า ใช่ เอ็ม พี ห้า แต่มีโอกาสที่มันจะมาทางนี้เหมือนกันนะ เพื่อพาดูตรงนั้นหน่อย ขอดูต้นทางตรงนี้ก่อน ไม่ไง โดนเพื่อนกูซัดเออเพื่อนฝากตรงนั้นตรงนั้นฝากเลย เดี๋ยวผมไปจับตรงนี้ก่อน ปื๊ดเฮ้ยโดนละ นิดเดียว อ่าฮะ อืม ยังไงยังไงนี่ ไป เพื่อนนี่เพื่อนกูเนาะตกใจนึกว่าศัตรู มันมันมีตัวนึงอะ สวยสวยเออเรียบร้อย ชนะแบบใสๆครับผมเออโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันพีหน้าสำหรับ อี พี นี้คุณตาลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วครับบาย